คริสตศักราช 2012 คือปีที่ชนเผ่ามายันสร้างปฏิทินกำหนดวาระสุดท้ายของโลก ดาวนิบิรุจะพุ่งเข้าชนโลกเป็นวาระสุดท้ายของโลก ผลจาก superflare และพายุสุริยะ คือวาระสุดท้ายของโลก Planet X คือดาวเคราะห์ล้างโลก คือวาระสุดท้ายของโลก Pole Shift หรือแกนโลกสลับขั้วคือวาระสุดท้ายของโลก สนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยนแปลง คือวาระสุดท้ายของโลก ปี 2012 ปีแห่งอาถรรพ์ศุกร์ 13 3 ครั้งก่อนวาระสุดท้ายของโลก เรื่องจริงหรือลวงโลก นับถอยหลังสู่วันสิ้นโลก ที่ลึกและชัดเจน พร้อมกัน ซีรีส์แห่งปี